สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญ ที่ติดตามรับชมช่องสมาคมชาแนล มาโดยตลอด แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ด้วยดีเสมอมานะครับ คลิปนี้ ช่องสมาคมชาแนลก็ รับปาก เอฟ ซี ไว้ เรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ เหรียญแปลก ชนิดสิบบาทที่ว่า มีงู แล้วก็ มีพญานาค อยู่ที่ แม่น้ำเจ้าพระยา จะมารีวิวให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมคนชอบเหรียญได้รับชมกัน นะครับ ก็นำมาทำคลิปในคลิปนี้แหละนะครับ เอฟ ซี ท่านไหน ที่รับชมคลิปที่แล้ว ยังไม่ได้ดูเกี่ยวกับ งูเกี่ยวกับพญานาคอยู่ในเหรียญอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ คลิปนี้ดูให้จบนะครับ เหรียญแรกนะครับก็จะให้ดูเหรียญ เหรียญงูก่อนนะครับเหรียญแรกจะให้ดูเหรียญงูก่อน นะครับ เหรียญนี้นะครับ บอกด้านหลังมาดูงูเลยนะครับไม่ต้องพูดพร่ำ ทำเพลง ไม่ต้องพูดยาวสาวเรื่อง นะครับมาดูพศเลย ส่วนมาก มันจะเป็นอยู่ที่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับชนิดสิบบาท วัดอรุณนะครับ ฐานวัด นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา ทีนี้ หลายๆท่านก็เรียกว่าเรือ นะครับ แต่ผม ช่องสมาคมชาแนลไม่เรียกว่าเรือ นะครับจะเรียกว่างู เหรียญนี้คืองู นะครับ งูที่มาพักอยู่ ที่ฐานวัด นะครับ มันจะไปอยู่ กลางแม่น้ำก็ไม่ได้ นะครับต้องมาอยู่ที่ ฐานวัด นะครับ แต่ไม่ไม่ถึงขนาดกับขึ้นวัด นะครับถ้าขึ้นวัดก็โดน กู้ภัย จับ นะครับก็เลยมาอยู่ที่ ฐานวัด นะครับ นี่ก็คืองู นะครับ ต่อมานะครับก็มาดูเหรียญที่สอง เหรียญนี้ พญานาค นะครับพญานาค เหรียญนี้ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเช่นกัน นี่คือพญานาค ไม่เหมือนงูนะครับ พญานาค ถ้างูก็จะ จะจะไม่แอ่น นะครับจะตรง เหรียญนี้ แอ่นก็คือพญานาค มันจะมีโค้ง ตรง ตรงหัวก็จะมีโค้งแล้วก็ตรงกลางหลัง ก็โค้ง นะครับนี่คือพญานาค พญานาคพญานาคตัว เล็กนะครับแต่พญานาคตัวใหญ่ ก็จะสวยกว่านี้ ครับ พญานาคมีสองเหรียญนะครับ พญานาคมีสองเหรียญ ยังไม่มีราคานะครับ พญานาคยังไม่มีราคา ยังไม่มีการนิยม แต่มีบางกลุ่มเขานิยมอยู่ นะครับ เขานิยมเหรียญเนื้อเกิน นะไม่รู้ว่าเขาจะชอบไหมแบบนี้เพราะว่าทางช่องของเรามา ตั้งชื่อว่าเป็นเหรียญงูเหรียญพญานาคแต่ในวงการทั่วไปเขาก็เรียกว่าเหรียญเนื้อเกินมีเรือนั่นแหละ นะครับราคาซื้อขาย ออยู่ที่ เหรียญละสามสิบบาทถึงห้าสิบบาท นะครับ ถ้าใครสนใจก็หาเอานะครับแลกเหรียญมาคัด อย่างช่องของเราเนี่ยก็แลกเหรียญมาคัด นะครับแลกมาสองหมื่นนะครับมาคัด คัดเจอเนี่ยนะครับคัดเจอคัดเจอเหรียญมีงูนะครับคัดเจอเหรียญมีงู แล้วก็เหรียญมีเรือ เนี่ยเหรียญมีเรือปีสี่เก้า เรือลำใหญ่ จากเหรียญสองหมื่นบาทที่แลกมานะครับเหรียญสิบล้วนๆนะครับแลกมา สองหมื่นบาท ก็มาคัดนะครับ ก็ได้ได้ได้สามเหรียญ ได้เหรียญ ปีสี่เก้าสองเหรียญเหรียญมีงูกับเหรียญมีเรือ นะครับ แต่นี้ อีกเหรียญหนึ่งนี่ก็เป็นเหรียญ ปีสามเจ็ด นะครับปีสามเจ็ด เนี่ยปีสามเจ็ดนะครับสวยนะครับเหรียญนี้ สภาพยังดี นะครับ เนื้อเกิน เนื้อเกินตรงนี้เพื่อนๆถ้าติดตามช่องสมาคมชาแนลก็จะรู้ ว่าอีกจุดหนึ่ง เป็น รูปสัตว์ นะครับถ้าเนื้อเกินอยู่ตรงนี้บนเส้นผม และอีกตรง ตรงหนึ่งนะครับจุดหนึ่ง ของพอสำเภาจะเป็นรูปสัตว์นะครับก็ไปดูนะครับ เนี่ย เนี่ย สวยนะครับ เหรียญนี้สวย <coughs> ขออภัยครับ เหรียญนี้สวย <coughs> แบบนี้มีมีเยอะ แต่ กว่าจะพบเจอก็ไม่ใช่ง่าย ๆนะครับ เนี่ย กว่าจะพบเจอก็ไม่ใช่ง่ายๆ เนี่ยเหรียญเก่าเป็นลักษณะแบบเดียวกัน นะครับ เนื้อเกินบนเส้นผม แล้วก็ มีรูปสัตว์ตรงคอสำเภา สวยงามทีเดียว ทางช่องของเราก็ชอบ ชอบ ที่ตรงพอสำเภานี่แหละนะครับ ก็เก็บนะครับ ยังไม่แบ่งปัน เก็บก่อน จะเก็บให้เยอะเลยรอบนี้ นะครับ แล้วก็หาไปเรื่อยๆ นะครับ ครับก่อนจากการคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูล เหรียญแปลกทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ